สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาว Chanidnun ชื่นใจธรรมค่ะ
ดิฉันนางสาวปวิชยาสนใจค่ะ
ดิฉันนางสาวศิลปศรธารีสุขค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า แผนการเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพ โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหัวข้อโครงงานเรื่อง การพัฒนาชุดเพื่อผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับรังสีรักษาค่ะ ค่ะ โดยที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ ก็คือโรคมะเร็งเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของหลายประเทศทั่วโลกค่ะ รวมถึงในประเทศไทยด้วย เนื่องจากเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่ง จากข้อมูลทะเบียนมะเร็งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ พบผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยหก คน จากการให้ข้อมูลของแพทย์หญิงทิติวรรณประชานุกูล บุคลากรทางการแพทย์แผนกรังสีรักษามะเร็งวิทยา โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก่อนเข้ารับการรักษานะคะ ผู้ป่วยจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดของทางโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งชุดที่ใส่เข้ารับการรักษารังสีนะคะ จะเป็นชุดของโรงพยาบาลโดยทั่วไปที่ไม่ได้มีการออกแบบเฉพาะตรงพิเศษค่ะ ผู้วิจัยนะคะจึงจัดทำโครงงานการพัฒนาชุดเพื่อดูแลผิวหนังของผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับรังสีรักษาค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการออกแบบชุดสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการรักษา เพื่อให้ลดผลข้างเคียงของผู้ป่วยและให้สะดวกต่อการรักษาของแพทย์ค่ะ และคาดว่าโครงงานนี้นะคะ จะสามารถดูแลผิวหนังของผู้ป่วยมะเร็งได้อย่างเต็มที่ค่ะ และก็สะดวกต่อการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์
จากกรณีดังกล่าวนำมาสู่วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนี้นะคะ เพื่อศึกษาการออกแบบชุดสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการรักษาโดยรังสีรักษา เพื่อให้ลดผลข้างเคียงของผู้ป่วย และสะดวกต่อการรักษาของแพทย์ค่ะ ค่ะต่อมานะคะวิธีดำเนินการศึกษาของโครงงานนี้ หนึ่ง กำหนดปัญหาที่สนใจคำถามงานวิจัย วัตถุประสงค์ สอง ศึกษาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ หนึ่ง สภาพปัญหาผิวหนังของผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการรักษาโดยรังสีรักษา สอง ศึกษาเนื้อผ้าวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมในการออกแบบชุดสำหรับดูแลผิวหนังของผู้ป่วย สาม ศึกษาการตัดเย็บและออกแบบชุดที่เหมาะสมกับการใช้เป็นชุดดูแลผิวหนังของผู้ป่วย สาม นะคะ ออกแบบและผลิตชุด สี่ ประสานงานขอความเห็นจากบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อนำมาพัฒนาชุด ห้า พัฒนาชุดตามข้อคิดเห็นของบุคลากรทางการแพทย์ หก ทดลองสวมใส่ชุด และให้ความเห็นโดยอาสาสมัครผู้ป่วยที่ได้รับรังสีรักษา เจ็ด อาสาสมัครผู้ทดลองใช้ และบุคลากรทางการแพทย์ประเมินความพึงพอใจ แปด สรุปผลและประเมินความพึงพอใจและอภิปรายผลค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นผลการศึกษาจากการทดลองได้ผลตามกราฟดังนี้ค่ะ โดยมีความคิดเห็นจากกลุ่มอาสาสมัครผู้ทดลองใช้และบุคลากรทางการแพทย์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เชือกมีความยาวเกินไป สอง คอลึกเกินไป สาม ชุดมีความใหญ่กว่าปกติค่ะ โดยภาพรวมของการออกแบบเสื้อเพื่อดูแลผิวหนังสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับรังสีรักษา ได้ผลตอบรับดีกว่าเสื้อโรงพยาบาลที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ
และในส่วนนี้นะคะจะเป็นการอภิปรายผลการศึกษาค่ะ ผู้วิจัยได้ทำการออกแบบชุดสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับรังสีรักษา และคาดว่าจะส่งผลดีต่อทั้งตัวผู้ป่วยและสะดวกต่อการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ โดยคำนึงถึงผลข้างเคียงของการรักษา จึงออกแบบชุดให้มีคุณสมบัติได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง. ใช้ผ้าลินินคอตตอน เนื่องจากเป็นผ้าที่มีการระบายอากาศได้ดี และมีความเย็นสบายค่ะ สอง. มีการออกแบบแบ่งด้านหน้าและด้านหลังอย่างชัดเจน ให้ผู้ป่วยได้รู้ว่าส่วนไหนคือด้านหน้าและด้านหลังค่ะ
ต่อไปเป็นการสรุปผลการศึกษานะคะ จากความเห็นของผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ การออกแบบเสื้อเพื่อดูแลผิวหนังของผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับรังสีรักษา ได้ผลตอบรับดีกว่าเสื้อของโรงพยาบาลที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ โดยการออกแบบเสื้อนี้มีความสะดวกต่อการสวมใส่ของผู้ป่วย และมีการระบายอากาศได้ดี ลดการอับชื้น อ่อนโยนต่อผิวหนังของผู้ป่วยค่ะ และไม่รบกวนตำแหน่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ